สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะสวัสดีนะฮะยามเย็นวันนี้นะครับนะมีวัตถุมงคลนะครับของหลวงปู่มหาศิลา วันนี้มีพระสมเด็จนะฮะเป็นโลหะก็เหรียญพระพรหมประสิทธิ์นะครับของหลวงปู่มหาศิลานะครับ วันนี้มีมา ยี่สิบกว่ารายการนะฮะสมเด็จนะฮะสิบรายการแล้วก็นะครับเหรียญพรหมประสิทธิ์อีกประมาณสิบสี่รายการนะครับให้พี่ๆได้เลือกได้รับชมกันสำหรับ อี พี เย็นนี้บอกเลยว่าสวยไม่แพ้กันแน่นอนนะครับสำหรับวัตถุมงคลวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากรายการแรกกันเลยฮะ นี่ฮะ รายการแรกนะครับมากับเนื้อมหาชนวนนะครับ ผิวน้ำทองครับ เลข code number หนึ่งศูนย์สองครับ หน้ากากเงินครับนะตอกนำฤกษ์นะพี่นี่ตอกนำฤกษ์นะครับนะนี่ นะครับเป็นนำฤกษ์ทุกองค์นะสิบองค์วันนี้นะครับ รายการนี้หน้ากากเงินขอที่สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการที่หนึ่งนะครับหน้ากากชุบเงินนะครับ ต่อมารายการที่สองหน้ากากชุบทองเลข code number หมายเลขสี่สิบกับเนื้อรมดำครับนะสวยๆเลยด้านหลังนะครับ ประทับตาวัดด้วยนะครับ รายการนี้แบ่งปันให้พี่นะฮะสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการที่สองนะครับ ต่อมารายการที่สามนะกล่องสวยพี่นะกล่องสวยนี่กล่องใหญ่เลยนะครับ ต่อมารายการที่สามรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงโบราณนะครับ เลข code number เลขห้าสิบแปดหน้ากากเงินนะครับนี่ รายการนี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการที่สามนะครับ จับคู่สี่ร้อยได้เลยนะครับ ต่อมาครับรายการจะไปพี่รายการนี้เลข code number เลขสิบสองกับเนื้อมหาชนวนผิวลุ้งหน้ากากเงินครับนี่ นะครับรายการที่สี่นะครับรายการนี้นะครับสวยๆเลยนะครับนำฤกษ์ทุกองค์ฮะ ต่อมารายการที่ห้าครับรายการที่ห้าเลข code number หมายเลขสิบห้ารายการนี้ก็เนื้อมหาชนวนหน้ากากชุนเงินฮะรายการนี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทนะพี่ชายนะครับสำหรับรายการที่ห้านะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปรายการที่หกเลข code number หมายเลขสิบเจ็ดรวมกันได้แปดเนื้ออัปปาก้าซาตินครับรายการนี้เนื้ออัปปาก้าซาตินนะฮะสวยๆเลยนะครับรายการที่หกนะครับลงนี้ขอแบ่งปันที่พี่สองร้อยยี่สิบบาทพอพี่นะครับสองร้อยยี่สิบบาทพอพี่รายการที่หกนะครับ ต่อมารายการที่เจ็ดนะเลข code number หมายเลขแปดเลขรวยครับนะเอาไปพี่เลขรวยเลขแปดเลขสวยเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทพอครับพี่ชายนะครับรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมารายการที่แปดรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะฮะนี่หน้ากากเงินพี่เลข code number เลขสามสิบสองครับรายการนี้รายการที่แปดจัดให้พี่นะครับที่สองร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมครับรายการที่แปดนะครับ ต่อมารายการที่เก้าครับรายการนี้มาเป็นเนื้อเพียวๆใครชอบแบบคลาสสิกต่อเก้ารอบเนื้อทองแดงโบราณเลข code number เลขสิบสองครับนี่ฮะเนื้อทองแดงโบราณนะรายการนี้แบ่งปันที่สองร้อยยี่สิบบาทพอครับพี่ชายนะครับรายการที่เก้า ต่อมาครับรายการที่สิบเลข code number หมายเลขสามสิบเอ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อรมดำครับรายการนี้รายการที่สิบจัดไปพี่ชายนะครับเอาไปสองร้อยบาทนะครับเอาไปสองร้อยบาทครับพี่ชายนะครับรายการที่สิบนะครับ ต่อมาครับจะมาเป็นเหรียญพระพรหมพี่ชายนะครับเริ่มจากรายการที่สิบเอ็ดกันเลยนะครับมาเป็นนะครับผิวลุ้งลงยาฟ้าทึบนะใส่ผงมุกหน่อยนะครับนะรายการนี้ผิวสวยมากพี่ผิวเหมือนเหนือดวงหนึ่งเลยของหลวงปู่เลยเลข code number แปดหนึ่งหกครับพี่ชายนะครับรายการนี้ลงยาขอสองร้อยสี่สิบบาทครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมารายการที่สิบสองรายการนี้เป็นเนื้อทองระฆังโบราณเลข code number หนึ่งเจ็ดสี่ห้าครับรายการนี้ลงยาชมพูมุกนะครับเอาไปสองร้อยสี่สิบบาทเหมือนเดิมพี่นะครับรายการที่สิบสองนะครับต่อมารายการที่สิบสามรายการนี้เป็นลงยาส้มฮะ เลข code number หนึ่งสองเก้าแปดนะครับหนึ่งสองเก้าแปดนะครับรายการที่สิบสามนะครับนี่ฮะ สวยๆเลยนะครับสองร้อยสี่สิบบาทนะครับ ต่อมารายการที่สี่มาเป็นลงยาน้ำเงินครับเลข code number หมายเลขนะครับนะห้าหกแปดนะครับห้าหกแปดนะครับรายการที่สิบสี่ลงยาน้ำเงินนะครับสองร้อยสี่สิบบาทนะครับ ต่อมาครับมาเป็นลงยาแดงแรงฤทธิ์ฮะรายการนี้นะครับเป็นรายการที่สิบห้ารายการนี้ลงยาแดงเลข code number นะครับสามสองสามนะครับรายการนี้ก็สองร้อยสี่สิบบาทครับพี่ชายนะครับรายการที่สิบห้า ต่อมารายการที่สิบหกครับรายการนี้สวยครับเลข code number สองหกหนึ่งสามนะครับสองหกหนึ่งสามนะครับรายการที่สิบหกรายการนี้ก็สองร้อยสี่สิบบาทนะครับสำหรับรายการที่สิบหกนะครับ ต่อมารายการที่สิบเจ็ดนะครับรายการนี้เป็นลงยาฟ้าเนื้อทองระฆังเลข code number หกหกห้า รายการนี้ก็สองร้อยสี่สิบบาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่สิบเจ็ดครับ ต่อมารายการที่สิบแปดนะครับรายการนี้เป็นผิวลุ้งนะครับเลข code number สี่เจ็ดศูนย์นะครับสี่เจ็ดศูนย์ลงยาเหลืองใสครับรายการนี้รายการที่สิบแปดนะครับสองร้อยสี่สิบบาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบเก้ารายการนี้ลงยาน้ำเงินนะครับผิวลุ้งๆนะครับลงยาน้ำเงินผิวลุ้งๆครับเลข code number เก้าเจ็ดศูนย์นะครับเก้าเจ็ดศูนย์ครับรายการนี้ก็สองร้อยสี่สิบบาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่สิบเก้าครับ ต่อมารายการยี่สิบครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับน้ำสวยๆเลยพี่เลข code number สองหนึ่งเจ็ดหกครับรายการนี้สองหนึ่งเจ็ดหกครับสวยมากพี่นะครับรายการนี้ขอที่สองร้อยยี่สิบบาทนะครับรายการนี้ฮะต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่ ยี่สิบเอ็ดฮะรายการยี่สิบเอ็ดก็เป็นเนื้อมหาชนวนเลข code number สองหนึ่งเจ็ดห้า สองหนึ่งเจ็ดห้าครับรายการนี้เอาไปพี่ชายสองร้อยยี่สิบบาทครับพี่ชายรายการที่นะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่พี่นะยี่สิบเอ็ดสองอ่ะต่อไปรายการยี่สิบสองครับยี่สิบสองเป็นเนื้อผิวลุ้งครับเลข code number หนึ่งเก้าเก้าแปดนะครับหนึ่งเก้าเก้าแปดครับรายการนี้ก็เอาไปครับพี่ชายสองร้อยยี่สิบบาทนะครับรายการที่ยี่สิบสอง ต่อมารายการยี่สิบสามรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนลงยาเลข code number หกห้าสี่รายการนี้ลงยาเหลืองนะครับนะสวยๆเลยพี่เนื้อมหาชนวนรายการนี้เอาไปสองร้อยสี่สิบบาทครับพี่ชายรายการที่ยี่สิบสามต่อมารายการยี่สิบสี่ครับรายการนี้นะเป็นผิวลุ้งนะครับยี่สิบสี่ผิวลุ้งเลข code number หนึ่งหกเจ็ด หนึ่งหกสามศูนย์ครับหนึ่งห หกสามศูนย์ครับรายการที่สิบสี่นะครับรายการยี่สิบสี่นะครับ นี่ฮะสำหรับนี้ครับมีแบ่งปันให้พี่นะครับยี่สิบสี่รายการนะครับเดี๋ยวลองเลือกชมดูนะพี่นะสวยทุกองค์สวยทุกรายการชอบถูกใจรายการไหนปิดกันเข้ามาได้ครับสำหรับนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ